ทักทายสบายดีเลย เอฟ ซี ทุกท่านเพราะว่ามื้อนี้เฮา เอาหน้าจะเดินทางไปหาอยู่หากินก่อนทุกคนเลยไปตามกลางโคกตามดงแคมไม้แคมนาเอานี่แหละ จะได้ยังได้หรือบ่ได้ติดตามกันทีหลังเราจะเดินทางไปหากินก่อน หนทางเราเดินทางไปหากินก็ ไปแถวนี้แหละเอาไปเดินทางไปหาเห็ดตับเห็ดหยัง คนแถวว่านั้นได้หลายได้เห็ดตับเลย หาที่เลาะไปหาลอกเบิ่ง บางทีได้คือเขาก็เป็น เดินทางไปหากินแรงก่อน ตอนนี้ก็เฮาจากเฮาเดินทางมาหากินกับพบ นกเขาง่อยพูดทุกคนเลยถึงไม้พูเขายิงตกลงพูดแล้วนกเขานะอยากไปหามึงก็ เห็นหรือบ่เบิ่งจะคือตกข้างในเลย โอ้คือบ่เห็นเนาะคือตกข้างในได้นกเขาเลย ตกทางใดบ่เห็นเลย จับเอาไปหาเบิ่งทางในเลยก่อน โอ้โหน่ะ นกเขายิงตกก็เห็นเลยหาเปล่าก่อน คือนกเขาเขายิงเขาเขาเก็บบางยานี่เนี่ย เขาก็ได้นกตึงแหละเดินทางไปต่ออีกก่อน เลาะไปหาให้ตาเป็นอย่างเลาะไปหาเบิ่งแหวเขาเลยเลยแหวแล่นยังเป็นหอด คือหนทางเดินทางไปหาอยู่ว่ากินหาให้ตาบก็บ่พอ บ่พอที่ดอกเลยตาบอะ ไปหาแต่เมื่อก่อนเคยพอได้กินให้ตาบเลย มื้อนี้บ่พอจักดอกเลย บ่ได้จับจากมือมาแก่ชินกเขาก็บ่ได้โอ้ ตอนนี้ก็หลังจากหาอยู่หากินกะ บ่ได้ให้ตาบ่ได้ไปนกเขาตัวนึงเราจะเดินทางมือ เกก็คำนะ บ่ได้ของกินเราจะแกงนกตัวเดียวนี่แหละกินแรง คือจะพอได้แรงนี่ดอกลืมบ่มีของกินนะ เดินทางมือทิ้งหน้าขนาดเหาะอยู่ในโดนนี่จะหูเขาเจ้าทั้งหมด ไปหากินกับหิวน้ำกับพอพวกนั้นทุกคนเลยมีเหมือนน้ำกิน สิดึกมือหากินน้ำกินน้ำอยู่เทียงมา จากมาหอดเฮินแล้วไม่ทานไปกันลกขนนกเขาที่เฮาได้เมื่อเว้นเลยทุกคนเลย เพิ่นสิแกงให้อยู่ให้กินให้กินแรงนะ เอาไปหาเฮ็ดตามก็บ่ได้พอได้แต่นกเขาตัวนึง ล้างเฮ็ดแกงขี้นกบ่ทอดนะ ล้างเฮ็ดก้นถังแกงขี้นกเขา ล้างเฮ็ดก็เป็น เพิ่นลกคนแล้วเพิ่นก็ไปจี้พักเฮ็ดแรงคนแกงไปจี้นกเขาอยู่ หมูแกงนกเปิดค้างแล้วทุกคนเลย แกงนกสุกเรียบร้อยเขาจะหากินข้าวกินน้ำก่อนมามาทุกคนมากินข้าวแรงกันมา แกงนกเชด เอาเนี่ย จาง คือมีแบบนี้ คือคือเนี่ย
อืม
คือบ่พอ จาง อ่ะมาเนื่องจากว่าเฮากินข้าวกินน้ำยาก็ได้ปิดคลิปนี้ไว้ ขอขอบคุณขอบใจผู้ติดตามรับชมคลิปหน้าพบกันใหม่